เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมา recap นะครับ ในส่วนของการเล่น comp Zaun นั่นเอง ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่า comp Zaun เนี่ยเป็น comp ที่ boost พลัง damage ได้แบบแรงมากๆนะครับ ในช่วงของกลาง fight นะ ยิ่งสู้ยิ่งติด status Shimmer ครับ แบบสูบกาวอะทุกคนก็จะได้รับ stack ความถึกความเร็วโจมตีโคตรเยอะนะ แต่จะค่อยๆ ลดลงตามระยะเวลานั่นเองครับทุกคน ซึ่งหลังจากเริ่มสี่ fight ไปเนี่ยแชมป์ซอนก็จะได้ stat ที่แตกต่างกันไปนะ ได้ความเร็วโจมตีความถึกบ้างฮิวเด้งขึ้นมาบ้างเนาะนะครับแล้วแต่ว่าเราเปิดจำนวนซอนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเปิดเจ็ดได้เนี่ยบอกเลยว่าเราจะสามารถลด cooldown นะครับทุกคนเหลือ สาม วินะครับ แล้วก็ buff แรงกว่าปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเองครับ แล้วผมได้ Jinx มาตรงนี้นะ Jinx เนี่ยเป็น unit สาม cost ของซอนที่เก่งมากๆนะครับ เราเล่น Jinx เนาะคู่กับ Dr.Mundo นะครับที่เป็นซอนโซโลโลที่เลเวลเจ็ดนะครับ คลิปนี้ที่เพื่อนๆจะเห็นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ augment แรกเลยครับ Portable Force ที่น่าสนใจ อันซ้ายเนี่ยก็ดีนะ แต่ว่าผมไม่ได้เก็บวีโก้ไว้ไงส่วนอันขวาเนี่ยผมเล่นโซโลโลเลเวลเจ็ดผมคงไม่ใช้นะครับเลือกอาวุธดากินตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาวุธดากิน item โบราณเนี่ยผมยังไม่รู้เนาะผมก็เลยเลือกเป็น Portable Force นะครับ ซึ่งเออมันไม่ค่อยมีอะไรดีนะ ผมน่าจะหยิบเป็น Seeker นะครับ ให้กับ Warwick เนาะอันนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ ก็หยิบเป็น Seeker แล้วกันเพราะว่าได้ดูดเลือด แล้วก็เดี๋ยวเล่น Warwick เป็น carry รองด้วยนะครับ Blitzcrank อัปเกรดไปแล้วแล้วก็เปิดเป็น สาม ซอนได้นะครับ มีทั้ง Blitzcrank มีวายถือของรอได้ แล้วก็ทำ Sunfire ไปเลยนะ แล้วก็ใส่รอดรอใส่ทำเป็นกุนสู่นั่นเองครับ กดเลเวลไหมผมคิดว่าผมไม่กดละกันนะ เพราะว่าผมอยากได้ไบอาร์สองดิไบอาร์มันตัวเก่งต้นเกมนะครับทุกคน
Enemies when you've got sisters, huh?
โอเค ตรงนี้น่าจะได้อยู่ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะครับ Blitzcrank นี่คือตัวแทงโล่หนานะช็อตเวทตามปกติครับไม่ได้มีอะไรนะ ส่วน วายเนาะเป็นตัว ซี ซี ครับผมว่าค่อนข้างเก่งแล้วก็ใส่ Seeker เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์นะ ส่วน Jinx นะครับทุกคนเออตัวนี้เนี่ยทีเด็ดเลยนะครับ Jinx นี่คือมากี่เซตกี่เซตก็เก่งอยู่เหมือนเดิมครับ เพราะว่ามี passive ด้วยนะตีครบปุ๊บ เปลี่ยนเป็นรัวจรวดเลยในแบบเนี้ยยิงมั่วๆเนี่ยแต่ว่าตรงนี้ไม่ไหวครับเพราะว่าโดนผลเร็วสี่นี่เองครับแพ้ไป augment มาเร็วนะครับ รอบนี้แล้วเราเล่นกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ augment ต่อมานะหาอันดีๆที่เข้ากับ comp ซอนเรานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมแนะนำให้หาเป็นของ damage หรือแบบแชมดุ๊บอย่างเงี้ยถ้าเราจะเล่นโซโลเลเวลเจ็ดนะครับ โอเคไม่ค่อยมีอะไรดีเลย ผมหยิบซ้ายแล้วกันนะ แล้วก็วัดใจครับว่าได้อะไรได้เป็นในส่วนของ augment ใหม่นะครับ ก็คือถ้าใส่ belt แล้วก็ทำ damage ได้ตามที่กำหนดเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ belt เพิ่มมาอีก โอเคครับแล้วรอบนี้นะมาเจอ ยาสุโอะครับ คิดว่าน่าจะไหวนะ แต่ว่าไอเทมยาสุโอะเนี่ยค่อนข้างตึงนะครับทุกคน อันนี้คือผมดูอยู่ว่าปลดล็อก quest ยังไงนะ โอเควอลวิกคือไม่ยากนะ แค่จิงสองแล้วก็วายสองนะครับทุกคน เออ ตรงนี้น่าจะได้อยู่ครับเทมยาสุโอะแม่งแบบดูดเลือดบึ้มๆอ่ะ นี่ทำ damage ครบแสนหนึ่งครับ ได้อีกสองอันนะเบลอะ โอเคผมว่ามันมีอาเมนนี้เนี่ยเพื่อแบบอีกอันนึงที่จะเป็นล็อตเว้ยแล้วมันได้ในส่วนของลาบาดอนก็เปิดเวกาได้ถ้าเล่นยอร์เดนโอเคได้ซอนไปอีกหนึ่งตัวแล้วนะผมว่าผมลงไปเลยดีไหม แต่มันยังไม่ได้ห้าซอนถูกปะยังไม่ได้อะไม่ว่ากันแล้วกันนะโอเคมาที่สองขีดหกเลยนะครับผมได้ Dr.Mundo มานะแล้วก็เอ่อเอ็กโคเนี่ยก็เป็นซอนทำให้ผมเปิดห้าซอนได้แล้วนะห้าซอนเนี่ยเริ่มเก่งแล้วนะครับเพราะว่ามันจะบ้านะครับเป็นสามวิแล้วนะครับ โอเคครับรอบนี้มาเจอในส่วนของ comp ไอโอเนียนะทุกคนโอ้ว่า อาจจะไหวนะ Dr.Mundo เนี่ยมันเก่งเว้ยทุกคน มันฟื้นเลือดตลอดเวลาด้วยเดี๋ยวเราจะให้มันเป็นแท้งหลักนะครับส่วนเอ็กโคก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะสำหรับผมผมคิดว่า นะ ทำ damage แบบ เอ โอ อี อ่ะนะแต่ว่า ส่วนใหญ่ผมคิดว่าคนน่าจะไม่ค่อยใช้กันนะตรงนี้ก็ชนะไปครับทำยี่สิบไม่ได้ครับเสียดายขายนิโกะไม่ได้โอเคครับมาที่สามขีดหกเลยนะผมยังแบบไฟลุกอยู่เลยทุกคนแล้วก็ item เนี่ยผมทำเป็นกุนซูบวก ไอ อี แล้วนะแล้วก็ทำในส่วนของเตเลเกตนะใส่ให้ Y สองดาวแล้วเปิดห้าซอนแล้วนะน่าจะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราเก่งมากนะแม้ว่า เราจะยังไม่ได้ปลดล็อก quest เนาะซิกเดี๋ยวเราต้องปลดทั้งวอลวิกวอลวิกก็คือแค่จิงสองกับ Y สองใช่ไหมแต่ซิงเนี่ยมันจะคือ ต้องแบบ เปิดสี่ซอนนะครับไม่ก็สี่จักรนอตแล้วก็ ทำ damage เนาะนะครับ โอเคผมคิดว่าน่าจะได้อยู่นะไม่น่ายากเท่าไหร่ เหลือแค่ขึ้นเวลมาตาม timing มันก็ได้ซิงแล้วนะครับ น่าจะไหวอยู่ครับนี้ไม่ไหวไหมน่ะ นี่ไงละวายเอ้ยแปลกๆมิฟอร์จูนโคตรเก่งเลยปึ๊บ แพ้ไปเนี่ยอุ้ยเอ้ยไม่มีดูเลือด อุ้ยไม่ไหวครับแพ้ไปโอ้โหเสียดายครับนิดเดียวเองนะ โอเคแล้วเอ็กโคสองครับตรงนี้ ซื้อนี่ไว้ก่อนโลโอเคทิ้งสองก่อนทิ้งสองหน่อย ทิ้งสองจบเรื่องเดี๋ยวซื้อไซออนนะครับลงเปิดเป็นบูเซอร์ครับ ว่าน่าจะดีสุดบ้านตอนนี้เนาะเพราะว่าเรายังเปิดเจ็ดซอนไม่ได้นะ โอเคมาดูกันที่อเมนอันสุดท้ายครับทุกคนอันกลางนี่น่าสนใจอุ้ยอันซ้ายดีดิเพราะว่าเราเล่นรีโลเลเวลเจ็ด ใช่ไหมตัวสามบาทมันก็จะมีจิงกับ Dr.Mundo ที่ได้ value แน่นอนอีกอันนึงเนี่ยเดี๋ยวค่อยคิดว่าเอาอะไรครับก็หยิบมาเลยครับเอา combat ให้ตัวสามบาทโดยเฉพาะแต่อัพอัพเหมือนรู้อะอัพเลยนะตรงนี้ก็ทำของแท้งไปเลยครับเป็นอีเวนต์ชาวนะแล้วตรงนี้ผมทุบสักอันนึงหาอันดีๆนะได้เป็น tier โอเคน่าจะจบเพียงเท่านี้นะแล้วก็ทิ้งผมสองแล้วนะทุกคนแต่ว่า quest ผมเนี่ยจบแล้วนะครับเดี๋ยวผมได้วอลวิกแล้วและรอบนี้ครับมาเจอ ยาสุโอะสามครับเขาปลด quest ได้โยเนแล้วนี่ไงเอาวะ เดี๋ยวรอจิงผมบ้าก่อนจิงผม ยิงครับยิงครับยิงยิง ตีตี รอบ้าครับรอบ้าบ้าแล้วปับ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  ไอ้ผมว่าคุณซูมันจำเป็นไหมวะเนี่ยไม่มั่นใจนะปับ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 เพราะตอนสุดท้ายมันยิงรัวอยู่แล้วปะเออ หรือเราออกแบบของ damage ไปเลยดีกว่าเนี่ย แล้ว Jinx แบบติดสถานะซึมกัดก่อนเนี่ยแพ้แบบนี้ประจำเลยนะเออแพ้ไปครับโอเคแล้วปลดล็อกวอลวิกเรียบร้อยครับ quest น้องได้วอลวิกมาเลยนะแล้วก็ย้ายของเลยนะครับให้วอลวิกนั่นเองฮะ ระหว่างนี้ก็ slow roll level เจ็ดไปเรื่อยๆครับวอลวิกเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะผมว่า แล้วก็ skill น้องเนี่ยคลาสสิกมากๆนะครับทุกเซตเลยแบบตีเปิดโหมดข้างไฟฆ่าได้ได้รับความโจมตีเนี่ยมันก็ วน loop อย่างเงี้ยได้ดูดเลือดด้วยนะ อยู่แม่งแบบ เหมือนทุกครั้งเลยมาทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที ไหวไหมไม่รู้ครับตรงนี้เออจริงเรายืนยืนนิ่งโอ้ยจริงน้องไม่เอาอะไรแล้ว โอ้โหแพ้ นี่คือแพ้พอจริงล้วนๆนะไอแบบสามไฟเนี่ยนะ ตัดมาที่สี่ขีดห้าเลยนะครับทุกคนผมรับ damage ครบสามสิบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ซิงค์แล้วนะเออมาดีแล้วก็สามารถเปิดในส่วนของเจ็ดซ้อนได้แล้วครับทุกคน เอามาได้เจ็ดซ้อนนี่คือดูดีขึ้นนะครับเพราะว่าบอร์ดเราเนี่ยเก่งกว่าเดิมเยอะมากนะพอเป็นเจ็ดซ้อนนะครับมันจะ บ้าแบบเร็วขึ้นอ่ะอุ้ยโตก่อนครับตรงนี้ใกล้ละใกล้ละ สี่รู้สติครับตรงนี้ เหมือนคอมนี้เนี่ย ผมว่ามันต้อง late game มันต้องยอมโดนเจ็บอ่ะมันต้องมีเลือดพอเจ็บอยู่นะเพราะว่ามันต้องไปทำ quest ซิงไง ก็แอบเล่นยากนะ แต่ผมคิดว่าต้นเกมคือต้องได้จิงอ่ะเพราะว่าจิงเป็นตัวสามบาทใช่ไหมทุกคนมันจะทำให้ต้นเกมเราเนี่ยชนะมายาวๆแบบที่ผมเล่นนะครับแล้วก็ late game เนี่ยหรือกลางเกมเนี่ยนะครับเราจะเริ่มเจ็บแล้วจากการที่ จิงเนี่ยไม่สามารถทำ damage ปิดไฟได้ครบทุกตัวน้องจะยืนเอ๋อก่อนเว้ยทำให้เราแพ้อยู่ดีแล้วก็การันตีที่เราแบบโดน damage สามสิบผมว่าเป็น timing ที่น่าสนใจอยู่นะ comp นี้เนี่ยนะครับเนี่ยมันก็จะปลด quest ซิงไปในตัวนะครับทุกคนโอเคแล้วก็วอลวิกสองครับทำ damage ครบแล้วแสนหนึ่งได้ belt อีกสอง belt นั่นเองฮะอยากคิดแล้วว่าแต่ยังขาดอยู่เยอะนะครับทำวอลหมอกไปเลยเรื่อยบึ้มบึ้มครับบุยเซอร์รู้เรื่องรู้กันวอลหมอกอร่อยส่วนไอเทมตรงนี้ผมคิดว่ารอได้นะโอ้โหห้าลูสตีมาสภาพ timing แม่งแบบ stage สี่ไม่เอาอะไรเลยนะเออ โอเคครับไม่ไหวหรือเปล่านะเจอนี่ซิงมาไปทำ damage ปล่อยโควิดนะโมเรโลเนี่ยผมว่าเอาเรื่องเลยนะ นี้ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับ อีซีเกอร์นะฆ่าได้ได้รับ stack อึดขึ้นนะ ไปเลยครับเอ้ยชนะหรือเปล่าแม่งชนะตอนที่เราห้าลูสติกเรียบร้อยครับอีคอนไม่มีครับ ชนะไปเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามอน drop อะไรนะผมอยากได้ damage แบบบึ้มๆอ่ะ โอเค นูเหรอ ได้อยู่นะทำเป็นไอ้นี่ละกันคาเคนฟูรี่นะ มีดาบเหรอ ดาบเยอะๆ หรือ บี ที damage มันจะขาดหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไร ลองดูครับ ไม่ลองไม่รู้ เอา บี ที แล้วกัน อีกอันนึงเนี่ย ผมจะได้ เอ่อ เอ็ดออฟไนท์นะครับ เอา บี ที แล้วกัน ก็อึดๆ ไปโตดีกว่าครับ คุณโดขาดหนึ่งครับทุกคน จิงอัพโอเคได้อยู่ จิงยังขาดอีกสามตัว เยอะอยู่นะ มานะครับ เพราะว่าเรา cap หมดแล้วนะ เหลือแค่ทำสามดาวครับ มาเจอในส่วนของ เทลเวนนะ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับ ซิงเราปล่อยโควิดเรื่อยๆนะ โอ้ผมว่ามีโมเรโลหรือเรบัฟนี่คือเอาเรื่องนะซิงเนี่ย กันเบดก็เอาเรื่องมาผมว่าดูดิ วิ่งวนๆเนี่ย โอ้โห ยังแจ่ม ดิ เอ็ดลำไนด้วย เอาเรื่อง ไม่ไหว ซิงนี่คือ เออ skill แบบถูกใจผมอะ ครับ โอ้ยังอีกเหรอเนี่ย ไปเลยดีกว่าครับ นี่โอเคฮิตซิงขาดอีกสองนะ ไปเลยได้ป่าวะ โอเคครับ รอบนี้มาเจอไอโอเนียนะ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับทุกคนซิงยังไม่สามนะ โอเค ผมกำลังหาอยู่นะว่ารอบหน้าจะลงตัวอะไรดีนะ โอ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ยซิงเดินไม่ถึงตัว เดินไปซิทอัพอีกแล้วทุกคนดูเรื่อง โอ้ยไม่ไหว เหลือวอลวิครับ ตรงนี้ ที่ติดอะไรวะน่ะเฮ้ยที่ติดก้อนหิน โอ้ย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 แพ้ครับ เออสถานการณ์ไม่ดีครับ กลับมารอบของเราครับ ตรงนี้ได้วอลอีกหนึ่งตัว roll ไปเรื่อยครับ จิงยังขาดอีกสองนะ ผมว่าถ้าผมไม่ roll ผมอาจจะบอทโฟครับ ได้จิงมา
Sea dog.
โลสิ
So yummy.
มีไหม
How do I stack up against your other abomination?
มีโอกาสไหม จิงมันไปไหนหมดวะทุกคน เฮ้ยเอาดีพี่ เกม โอ้โห ไม่มี ไปครับ roll ใหม่ ไม่ไม่มีถามจริงเกมไหม โอเคครับ แล้วเจอยอร์เดนนะไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะ ไปครับซิงเดินปล่อยโควิดครับ จิงเราตีไปเรื่อยครับ ตีครับตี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  ฮึบเราใช้ skill ครับ ข้างแล้วครับยิงปับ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 โอ้ยิงแบบยิงมั่วอยู่นะ อ๋อ โอ้ นี่ยิงต่อครับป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 ับเอาเรื่องครับนี่ชนะไปครับ ของในวงตรงนี้ครับ ไม่มีอะไรดีเลยผมเอา บี ที แล้วกัน กลับมารอบของเราครับ โอเค จิงสามสักทีแม่งเกม โอ้โหเวลเจ็ดอยู่เลยห้าขีดห้าจะรู้อะ ใส่ บี ที ไปเลยครับ อีกตัวหนึ่งเนาะซิกเนี่ยผมน่าจะปลด quest ให้ไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าผมขึ้นเวลไม่ได้ทุกคน โอ้กว่าผมจะฮิตนะ น่าจะอีก เป็นชาติเลยนะครับ แล้วก็ซิกเนี่ยนะครับ มันเป็นแบบ ต้องทำไอ้นี่ปะ ยอร์เดนน่ะผมว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะ เออเฟซเขาเป็นสายยอร์เดนปะ ครับ ไปว่ากันแล้วกันนะตรงนี้เอาตัวเองขึ้นแปดได้ก่อนครับ ยังแพ้อยู่เลยปะเนี่ยโอ้โหแพ้อยู่ดีครับเอ้ยแปลกๆฮิตหมดแล้วนะทำอะไรไม่ได้แต่ฮิตช้ามากครับตอนนี้เก็บไซออนไว้นะทุกคนรอลงเวลหน้านะครับรอบนี้เจอโยเนะครับ สองดาว ยาโซโอะครับปลด quest เรียบร้อย ตีไปเรื่อยครับตรงนี้ เดี๋ยวหา item ซิงอีกนะจะเดือดอยู่ครับ ใช้เวลาครับจิงตีครบรอดปับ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 ยิงมั่วตัวเลยครับแรงมากครับรัวมากครับแล้ววอลวิกเราฆ่าได้ก็ได้นี่ร้อยหนึ่งครับอึดขึ้นแต่ตายไปก่อนครับแล้วซิกเอาให้หรือเปล่าตรงนี้ชนะไปครับเวลเก้าก็ไม่ไหวครับเจอเวลเจ็ดอย่างเราครับ เขาโฟเฉย แม่งฮิตช้าจัดรอมอนตรงนี้นะผมอยากได้เงินมากๆนะครับผมอยากขึ้นเวลอ่ะเออทุกคน ขึ้นแปดหน่อยเฮ้ย ไอเทพตรงนี้น่าจะให้ซิงค์อยู่ดีนะ อะไรดีวะเนี่ยกันเบดมาละแม่งกันเบดแล้วกันนะครับ ขึ้นเวลเลยเติมไซออน เอาบุยเซอร์นะเลือดทั้งทีมนะครับไป อืมดู Dr.Bundo เลือดผมดิ บาร์โค้ดแล้วว่ะเอาเรื่องเดี๋ยวเราปลด quest วอริแบร์นะทุกคนเพราะว่า Dr.Bundo เราเนี่ยเลือดเยอะแล้วนะ โอเคเลือดห้าพันกว่าครับ เอาวอริแบร์มาเติมช่วยนะ โอเครอบนี้เจอไอโอเนียครับไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับ ลุ้นกันนะเวลเก้าด้วยนะ ไปครับปล่อยเขาโควิดแล้วใส่กันเบดแล้วครับฮิวเรื่อยๆครับน่าจะตายยากกว่าเดิมเยอะนิดนึงครับแล้วก็เผาไปเรื่อยครับฮิวเผาฮิวเฮ้ยเนี่ยเห็นปะพอใส่กันเบดแล้วผมว่ามันเอาเรื่องอยู่นะกันเบดอาร์คแอง เอ่อ อีเวนต์ชาวไม่ใช่เอ็ดออฟไนท์เออว่าเอาเรื่องอยู่ตรงนี้นะ ถ้าซิงได้เนี่ย ครับโอเคเราได้วอลลีแบร์ครับเพราะว่าปลด quest เรียบร้อย ใส่ไปเลยครับตรงนี้ ขึ้นเก้าไม่น่าไหวแล้วว่ะทุกคน ไอ้ดาร์กินตรงนี้อาร์ท็อกไม่เอาแล้วกันนะ แต่ว่าตัวเราดูดเลือดครบเยอะดิเออมันถึงได้อาร์ท็อกเนี่ยถูกปะโอเคครับแล้วรอบนี้มาเจอ ไอโอเนียครับทุกคนไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า ดูกันครับนี่ฟิงเดินไปครับแล้ว เดินลากฮิวให้ครับวอลวิกเราฆ่าได้เอ้ยเราโดนเซตมาครับ ฟิงเรารอ cast ครับไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าเขากลับไป sit up ครับแล้ว cast ก่อนไหมยิง กว่าจะมาน้องจะตายก่อนหรือเปล่าครับ cast ก่อนยืดยิง โดน chokeslam ครับแต่ว่ายังไหวครับเวลเก้าก็ไม่ไหวครับตรงนี้ชนะไปครับ เอาอ่ะ top three top three เอาเรื่อง ทำอะไรไม่ได้ครับรอขึ้นเวลเนาะแต่รอบนี้ครับมาเจอโยเนะครับสองดาวอุ้ยเขาเก็บโยเนะสองดาวสองตัวไว้แล้วทุกคน ผมทำไงดีวะเนี่ยคือผมไม่สามารถปลดล็อกนะครับเพื่อซื้อโยเนะได้เว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ ไม่มีทางนะครับในการ โลดักเขาแน่นอนนะแต่เห็นหลายๆคนบอกว่าถึงจะเป็นแบบนี้นะ อีกฝ่ายเนี่ยนะครับถ้าไม่มีคนเปิดสู้นะก็จะหาตัวได้ยากอยู่ดีนะทุกคน มีชนะไปครับ เอาว่ะ ของในวงตรงนี้นะครับทุกคน ผมอยากได้ในส่วนของ Utility อีก เอาอะไรดีวะเนี่ย Ionic Spark แล้วกันนะทุกคน แต่มารอบของเราครับตรงนี้ ใส่ให้ บริแบร์ไปแล้วกันเลือดเยอะสุด แล้วก็เดี๋ยวให้ซิงค์มันเดิน โอเคครับ แล้วมาเจอคนเลเวลสิบครับไอโอเนียนะ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับ ออนสองดาวแล้ว ตรงนี้เนี่ยที่ผม roll คืออะไรทุกคน ผมนึกว่า roll แล้วจะได้โยเนะเว้ย เพราะว่าผมเห็นคนนั้นจะทำโยเนะพอไปคิดดูอีกที เอ้ยหยุด roll เพราะว่าเราหามันไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ผมลืมตัวนะทุกคน นั่นแหละนะครับ ต้องใช้ระยะเวลาปรับตัวนิดนึง เพราะว่า เพราะว่าเราไม่รู้นะครับ โอเค โอเคครับ ไหวครับ รู้สึกว่าไม่ไหวครับ ไอโอเนียจริงเราบ้าอยู่ครับ ตรงนี้ชนะไปครับ ตรงนี้สแมัชครับ นี่ไง เหลือสองคนสุดท้ายครับ ไฟลุกแล้วนะ เนี่ยเขาเห็นปะแต่เขามี dupe สองอันนะเว้ยทุกคน น่ากลัวอยู่นะอุ้ยเขาพิมพ์ จี จี คือเขาเจอแล้วหรือยังไงวะเนี่ย เขาเจอเปล่าวะ เมื่อกี้เขามี dupe หนึ่งอันถูกปะ โอเคขาดหนึ่งดูว่าเขาขาดหนึ่งเว้ยทุกคนนี่ โอเค แค่ไหนเขามี dupe เนี่ยขาดหนึ่งอยู่ แต่ว่าผมแพ้หรือเปล่า ถ้าแพ้เนี่ยเขาอาจจะเจอหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะครับทิ้งเราเดิน ปุ๊บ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 โอเคหืมเขาโดนเต็มบอร์ดอยู่หรือเปล่า โอ้เต็มบอร์ดนะ แต่เรียบร้อยครับ อือหือขนาดที่ช้านะ comp ซอนผมว่าเอาเรื่องอยู่นะ ผมว่าน่าจะเป็น main ของคนที่ชอบแบบบ้าๆนะครับ ในช่วงของกลาง fight นะ ยิงรัวๆเนี่ยนะครับ เก่งมากๆครับ โอเคก่อนจะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับ Richmanshop no หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ TeamfightTactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TeamfightTactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richmanshop เท่านั้น